เดตถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพี่น้องจ๋าเช้านี้ที่ลาปลูกไว้ แปลงนี้อีหลาปลูกเมื่อวันที่สิบแปดนะคะสิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกหกพี่น้องจ๋าปลูกไว้ตั้งแต่ปีกาย มื้อนี้วันที่สี่มกราคมพศใหม่แล้วพี่น้องจ๋าสองห้าหกเจ็ดตอนนี้ออกหน่วยแล้วนะคะตั้งแต่สิบแปดพฤศจิกามาฮอดวันที่สี่มกรานะคะ ประมาณเดือนเดือนกว่าๆเนาะ สี่สิบห้าสิบมื้อได้บ่พี่น้องจ๋าประมาณนี้ นะคะพี่น้องลองคำนวณเบิ่งเด้อ ตอนนี้ก็ออกดอกออกหน่วยให้เห็นให้ได้กินแล้ว ยังบ่ทันได้กินแต่กำลังจะได้กินภายในอีกสองสามมื้อพี่น้อง กำลังออกหน่วย ออกแล้วแต่ว่าบ่ทันตึง นะคะบ่ทันตึงบ่ทันตรงถ้าสำหรับผู้ใดที่จะเอาไปผัด รออีกสองสามมื้อก็ผัดได้พี่น้อง แต่สำหรับผู้ใดสิตำอีกสามสี่มื้อจะอวบกรอบพอดีนะคะ แปลงนี้อีหลายอมรับนะคะพี่น้องว่าปลูกมันบ่ค่อยงามปานใดเป็นหยังคือบ่ค่อยงามมันอยู่ในร่ม มันอยู่ในโฮมเนาะโฮมลำดีลำไร สัญชาตญาณของถั่วบุ้ยสัญชาตญาณ ลักษณะนิสัยของถั่วเพิ่นก็สิมักแสงนะคะชอบแสงแดดจัดเต็มที่นั่นแหละพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่มันก็โฮม มันก็เลยหน่วยบ่เต็มที่ งามบ่เต็มที่มันฉลูดพี่น้องมันสูงฉลูด นี่เบิ่งลักษณะการออกหน่วยออกช่อออกดอก บ่ต้องไปหาไม้มาค้ำบ่ต้องไปหาข้างมาเฮ็ดพี่น้องจ๋า ดีคัก ปลูกก็ง่ายกินก็แซ่บ มันบ่แม่นบักถั่วเสียนเด้อพี่น้องอีหลามาซ่อมเบิ่งแล้วถ้าถั่วเสียนจะหน่วยสั้นๆน้อยๆเขียวๆแต่ว่าตัวนี้เป็นบักถั่วพุ่มนะคะถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง แบบบ่ต้องใส่ค้างนั่นล่ะ บอกให้มันดูดีก็คือไร้ค้างนะคะนี่ ลักษณะหน่วยเพิ่นจะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้องท่านใดเพิ่น สงสัยถามเขามานะคะเพิ่นอาจจะเลื่อนมาพ้อคลิปนี้เพิ่นอาจจะหายสงสัยก็ได้ ส่วนพี่น้องที่เพิ่นบ่ทันมั่นใจนะคะว่ามันเป็นแบบนี้อีหลีบ่ ก็สามารถกดติดตามไว้เบิ่งหลายๆคลิปก็ได้เด้อพี่น้องจ้าถ้าบ่ทันได้มั่นใจว่า มันจะเป็นแบบนี้อีหลีบ่ พี่น้องจ้าเพลี้ยกำลังลง นี่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเช้านี้แดดกำลังออก ถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างนะคะ ตาสะออนคือหยังนี่ นี่จริงๆพี่น้องจ๋าฝักยาวแบบบ่ต้องใส่ค้างบ่แม่นบักถั่วปีเด้อ เป็นถั่วพุ่มฝักยาวที่ปลูกได้ตลอดปีนะคะ แต่ไม่ใช่ถั่วปี สังเกตว่าในนี้จะห่มลำไรพี่น้อง มันบ่แดดนะคะมันก็เลยบ่ค่อยงามปานใด สำหรับเช้านี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง เพียงส่ำนี้พี่น้องจ๋าอย่าลืมกดติดตามไว้เบิ่งตอนต่อไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว